สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ อ่าเราขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะคะ คือบทที่เจ็ดในเรื่องของ ทศนิยม ไม่ต้องหานะว่าหน้าไหน มันอยู่ในหนังสือเรียนค่ะ เดี๋ยวนักเรียนดูตามที่ครูไนท์บอกเลยนะคะ อ่ะดูตามในคลิปครูเลยนะ ไม่ต้องเปิดก่อน เขาบอกว่าในการเรื่องทศนิยมเนี่ย อันดับแรกที่เราต้องเรียนเลยนะคะ คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เรามาพิจารณาส่วนที่ระบายสีจำได้ไหมว่าที่ผ่านมา เราเคยทำแนวๆอย่างนี้ด้วย เคยทำแล้วใช่ไหม อ่า ในเรื่องของอะไรคะ เศษส่วนนั่นเองตอนป สาม จำได้ไหม เขาบอกว่าครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดจะอ่านในเรื่องของรูปภาพเนี่ย ให้อ่านอะไรก่อนคะ แบบนี้มันคือเศษส่วนถูกไหมคะ มันหมายถึงอะไร อ่านส่วนที่ระบายสีก่อน ก็ระบายสีกี่ส่วนคะ หนึ่งส่วน แล้วก็เขียนเศษหนึ่งไว้ก่อน อ่านดูนะ เศษหนึ่งส่วน ใช่ไหม แล้วเรามานับดูว่าทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมายความว่าเศษหนึ่งส่วนสิบ หนึ่งก็คือส่วนที่ระบายสี อันนี้ครูทบทวนนะ ส่วนสิบคืออะไรคะ ทั้งหมดไหม วิธีการอ่านเศษส่วนนะคะ คืออ่านส่วนที่ระบายสีก่อน ให้เอาขึ้นไว้ข้างบนแล้วตามด้วยเศษส่วน แล้วก็ส่วนด้วยอะไร ทั้งหมด ทั้งหมดนี้นับแม้กระทั่งระบายสีกับไม่ระบายสีนะคะ ทั้งหมดเห็นไหมคุณนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้นเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบนั่นเอง หมายถึงมีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วน สิบส่วน เนี่ย มีระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วนคะ สิบส่วน แล้วทีนี้เศษหนึ่งส่วนสิบเนี่ย เราสามารถเขียนได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง มันสามารถแสดงเป็นทศนิยมได้ ความหมายเดียวกันค่ะ เศษหนึ่งส่วนสิบเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคไหมคะ อ่า อ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เวลาอ่านทศนิยม ทีนี้มาดูข้อที่สองบ้าง ข้อที่สอง คอยอ่านส่วนที่ระบายสีก่อนใช่ไหม อ่านอะไร หนึ่ง สอง ส่วนที่ระบายสีเป็นสอง เพราะฉะนั้นเขียนเลยสองตั้งไว้ก่อน สองคือส่วนที่ระบายสี แล้วส่วนด้วยอะไรคะ ทั้งหมดใช่ไหม ทั้งหมดแล้วก็มานับเลย ทั้งหมดคือทั้งหมดเลยนะ นับตั้งแต่ระบายสีและไม่ระบายสี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด ทีนี้ เศษสองส่วนสิบ เราสามารถเขียนได้ว่า หรือ อันนี้ใช้คำว่าหรือนะคะ หรือ ศูนย์จุดสอง นั่นเอง โอเคไหม อันนี้ก็เหมือนกัน นับที่อะไรก่อนระบายสีใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เขียนเลย เศษสามส่วนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรืออะไรคะ หรือ ศูนย์จุดสาม มันสามารถเขียนได้สองแบบค่ะ ที่เราเรียนมาคือเลือกเศษส่วนถูกไหมคะ ตอนปสาม แต่ว่า เศษส่วนเนี่ย ถ้ามันเป็นส่วนสิบ มันสามารถเขียนได้ว่าหรือ ศูนย์จุดสาม ก็คือสามารถเขียนในรูปของทศนิยมได้ ต้องเป็นส่วนสิบเหมือนกันนะ เห็นไหม เห็นไหมคะว่าเป็นส่วนสิบ ข้างล่างต้องเป็นส่วนสิบนะคะ จึงจะสามารถเขียนทศนิยมแบบนี้ได้ หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน ครูไม่สอนแล้วนะ อ่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ เปิดหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกับคุณได้เลย เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้เข้าเนื้อหาเราแล้วนะ หน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ เขาให้เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีถูกไหม ครูบอกแล้วว่าอ่านอะไรก่อน ให้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก่อนใช่ไหม นับตัวที่ระบายสีก่อนถูกไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูดีนะ เศษ ห้า ส่วนทั้งหมดคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เศษห้าส่วน สิบ หรืออะไรคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นทศนิยม หรือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง โอเคไหมคะ มันต้องเป็นส่วนสิบนะ มันต้องเป็นส่วนตรงนี้นะ แบบเนี้ยเลขสิบเนี่ยข้างล่างเนี่ย ถึงจะสามารถแปลงเป็นทศนิยมแบบนี้ได้นะคะ อ่านตัวเลขเขียนเลยนะคะ ศูนย์จุดห้า เขาให้เขียนทศนิยมใช่ไหม เราต้องเขียนเศษส่วนมาก่อน ทีนี้ตัวหนังสืออ่านว่าอะไรคะ เวลาอ่าน อ่านตัวข้างหน้าก่อน ศูนย์จุดห้า เขียนเลย ศูนย์จุดห้า อย่าลืมนะคะว่าอ่านข้างบนคืออะไรก่อน ระบายสีนะ เราอ่านตัวที่ระบายสีก่อนนะคะ ส่วนด้วย ทั้งหมดนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง เวลาอ่าน อ่านตัวที่ระบายสีก่อนถูกไหม อันไหนระบายสีสีม่วงๆเนี่ย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเลย เศษสี่ส่วนทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วนสิบใช่ไหม หรืออะไรคะ หรือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง อ่ะ ตัวหนังสือ เอ้ย ตัวเลข ศูนย์จุดสี่ เวลาอ่าน อ่านศูนย์ก่อนนะ อ่านตัวข้างหน้าก่อนนะคะ อ่านว่า ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ข้อที่สาม อ่านตรงไหนก่อน ตรงระบายสีก่อนถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เศษ หก ส่วนทั้งหมดเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ส่วนสิบแล้ว เห็นไหมที่สังเกตมันจะเป็นส่วนสิบเหมือนกันหมดเลยนะคะ จึงจะสามารถแปลงเป็นทศนิยมได้ หรืออะไรคะ หรือ ศูนย์จุดหก นั่นเอง อ่ะ เอามาใส่เลยตัวเลข ศูนย์จุดหก ตัวหนังสือ ศูนย์ จุดหก อ่ะ เสร็จข้อที่หนึ่งใหญ่ ต่อไปข้อที่สองใหญ่ เขาให้ทำอะไรนี่ ระบายสีแสดงทศนิยม อ่ะ มาระบายสีกัน ศูนย์จุดสอง หมายความว่าไง ถ้าเขียนแปลงเป็นเศษส่วน เศษ สอง ส่วน สิบ ถูกไหมคะ แล้วครูบอกแล้ว มันสามารถแปลงได้นะคะ จากเศษส่วนเป็นทศนิยม จากทศนิยมเป็นเศษส่วน โอเคไหมคะ ถ้านักเรียนเห็น ศูนย์จุดสอง แล้วนักเรียนไม่รู้จะระบายยังไง ให้แปลงเป็นเศษส่วนก่อน ถึงจะดูง่าย สอง คืออะไรคะ ข้างบน ระบายสี ส่วนในข้างล่างคือ ทั้งหมดนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาระบายสี ระบายสีแค่เท่าไหร่ แค่สองถูกไหม หนึ่ง สอง ระบายสีตามครูไนท์เลยนะคะ เนี่ย เราระบายสีแค่เท่าไหร่ สอง จากทั้งหมดเท่าไหร่ ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอดีเป๊ะ ไม่ต้องระบาย อ่ะ ตัวหนังสือ อ่านว่าอะไรคะ ศูนย์ อะไร ศูนย์ จุด สอง เวลาอ่านนะ อ่านตัวข้างหน้าก่อนนะ อ่ะ ต่อไป ศูนย์จุดเก้า บางคนบอกว่า ครูไนท์ง่ายมากครับ ไม่ต้องแปลงเป็นเศษส่วนก็ได้ ผมระบายสีกี่ กี่ กี่ กี่ช่อง เก้า ช่อง เริ่มได้ยัง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่อง หก ช่อง เจ็ด ช่อง แปด ช่อง แล้วก็ เก้า ช่อง เห็นไหม เก้า ช่องจากทั้งหมดกี่ช่อง สิบ ช่อง ให้ได้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องแปลงเป็นเศษส่วนแล้วนะ หรือบางคนไม่ได้อ่ะไม่ได้ ศูนย์จุดเก้า แปลงเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษเก้าส่วนสิบนั่นเอง ทันนะ เก้าคืออะไร ระบายสี สิบคือทั้งหมด หลังจากนี้ครูจะไม่ค่อยแปลงเป็นเศษส่วนแล้วนะคะ ครูจะเข้าทศนิยมเต็มที่เลยนะ เห็นไหม เก้าคือระบายสีก็ระบายสีเก้าจากทั้งหมดกี่ส่วน สิบส่วน อ่านว่า ศูนย์จุดเก้า นั่นเอง อ่า ต่อไปข้อที่สามใหญ่เขาให้เขียนในรูปทศนิยม เศษเจ็ดส่วนสิบเขียนว่า ศูนย์จุดเจ็ด เศษห้าส่วนสิบเขียนอะไร ศูนย์จุดห้า โอเคไหมคะ วิธีการดูตรงนี้คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง เนี่ยหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งตำแหน่ง เขียน ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้ ศูนย์จุดห้า โอเคไหมคะ อ่า เสร็จหน้า ยี่สิบเอ็ด อย่าลืมทำด้วยนะคะ ต่อไป ไม่ต้องเปิดหน้าไหนนะ ดูของคุณไนท์ก่อน ทีนี้ เขาให้พิจารณาส่วนที่ระบายสีบ้าง อ่ะ ตรงเนี้ยครูบอกให้ดูได้ดูเต็มใช่ไหม คืออะไร เขาระบายสีเต็มเลย ถูกไหมคะ เต็มช่องเลย เพราะนั้นเราก็เขียนเศษ สิบไปก่อน ส่วนอะไร ส่วน สิบคือส่วนที่ระบายสีถูกไหม เขาระบายสีกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เขาระบายสีสิบช่อง จากทั้งหมดกี่ช่องคะ ก็สิบช่องเหมือนกัน ทันไหม ทั้งหมดคือนับทั้งระบายสีและไม่ระบายสี แต่กรณีนี้มันไม่มีไม่ระบายสีแล้วก็นับทั้งหมดเลย เศษสิบส่วนสิบเนี่ยหรือเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง เนี่ยเห็นไหม ทั้งสอง สองรูปที่มีส่วนระบายสีเท่ากันจะแสดงเท่ากับ หนึ่ง หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ รูปนี้กับรูปนี้ หรือคือเท่ากันนะคะ เนี่ย มันเท่ากัน เขาก็เลยนิยมเขียนแบบนี้ โอเคไหม อ่ะ แล้วก็พอมาดูตรงนี้ วิธีการอ่านนะคะ มันมีสองอันถูกไหม เนี่ยสองอันเนี้ย เมื่อกี้มันมีอันเดียวถูกไหมอันที่แล้ว มันมีอันเดียวเพียวๆเลย อย่างนี้ เนี่ยแท่งเดียว อันเดียว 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 แต่นี่มีกันสองอัน วิธีการอ่านนะคะ ให้อ่านส่วนที่ระบายสีก่อนเหมือนเดิม อ่ะ นับที่ระบายสีก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็เขียนเลยเศษ สิบเอ็ด ส่วน ทั้งหมดคือเท่าไหร่ อย่ายี่สิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วนสิบ หรือ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนสิบ มาจากไหน ดูนะ ดูให้ดีนะ หนึ่ง ตรงนี้คือมาจากไหน หนึ่ง ตรงนี้คือ หนึ่ง เต็มช่องเห็นไหม มันจะเท่ากับนี้ คือหนึ่ง อันเนี้ย หนึ่ง แต่ต้องมาเขียนเป็นเนื้องอกข้างล่างตรงนี้นะ ตรงข้างๆเนี่ย หนึ่งเศษ หนึ่งตรงนี้ คือหนึ่งตรงนี้ เห็นไหม หนึ่งตรงนี้ หนึ่งใหญ่ตรงนี้คือเต็มเต็มแท่งเลยทั้งหมดเลย คือคือหนึ่งนี้ เขียนข้างนอกนะ เศษหนึ่งคือตรงไหน คืออันเดียวเพียวๆตรงนี้มันโผล่มาอันหนึ่งถูกไหม เศษหนึ่งส่วนสิบคือมีกี่ส่วน สิบส่วน เห็นไหม โอเคไหมคะ ตรงเนี้ยมันมีสิบส่วน เราไม่นับตรงนี้นะ เพราะตรงนี้มันคืออะไร เต็มแท่งแล้วคือตรงข้างหน้าอย่างเดียวไม่เอาเลย หลังจากเราใส่หนึ่งเต็มแท่งตรงนี้ เราก็ปิดเลย และนี้เรามาดูว่าเศษส่วนเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนทั้งหมดคือเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอเขียนอย่างนี้แล้ว หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสิบ เขียนแสดงด้วยเป็นทศนิยมได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง โอเคไหมคะ อ่านว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่เหมือนกันแล้วนะ เมื่อกี้มันมีอันเดียวใช่ไหม เราเขียนศูนย์จุดถูกไหมคะ แต่นี้มันมีสองด้านแล้วนะ สองอัน อ่า เราจะเขียนอันเต็มก่อน หรือถ้าใครงง ดูเศษ ดูเศษส่วนแล้วงง ให้มาดูทศนิยมเลยก็ได้ จะได้ทำความเข้าใจ หนึ่งตรงนี้มาจากไหน นี่ไง หนึ่ง หนึ่งตัวข้างหน้าเนี่ย มันเต็มอันใช่ไหมล่ะ มันก็เลยอยู่หน้าจุดทศนิยม หนึ่งจุด หนึ่งตัวข้างหลังคือตรงไหน ตรงนี้ อันเดียวเพียวๆเนี่ย นั่นแหละคือเหตุผล อ่ะ ต่อไป ส่วนที่ระบายสี เราเขียนได้ว่าอะไรคะ ครูจะไม่สอนตรงนี้นะ เดี๋ยวงง ครูอธิบายตรงนี้ไปแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูว่าถ้าเราเจอแบบนี้ เราจะเขียนเป็นทศนิยมได้ยังไง เขียนอะไรมาก่อนนี่เต็มเลย เต็มเลยคือหนึ่งถูกไหม เขียนหนึ่งมาก่อน หนึ่งเนี่ย เต็มรูปแบบตรงเนี้ย มันคือหนึ่งถูกไหมคะ เราเขียนมาเลยหนึ่ง แล้วใส่อะไร จุด แล้วตรงนี้เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้ไม่เอาแล้วนะ ไม่ดูแล้วนะ หกใช่ไหม จุด หก นั่นเอง อ่านว่า หนึ่งจุดหก ทำไมมันเป็นทศนิยมได้ เพราะว่าอะไร เพราะเนี่ยเห็นไหม มันสามารถแปลงเป็นเศษส่วนได้ โอเคไหมคะ อ่ะทีนี้มาดู ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสอง ค่ะ ดูเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นการบ้านแล้วนะคะ อ่า เวลาอ่าน เขาให้เขียนทศนิยมแสดงที่ระบายสีใช่ไหม ครูจะไม่แปลงเป็นเศษส่วนแล้วนะ ครูรัดแล้วนะ ตามที่ครูบอกเลย เวลาดูดูอะไรก่อน มันมีสองรูปใช่ไหม จำได้ไหมสองรูป ถ้ารูปเดียวนะเราสามารถเขียนได้เลยถูกไหม เนี่ย เราสามารถอ่านแล้วก็เขียนได้เลยแต่ว่าสองรูปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราต้องนับรูปเต็มก่อน รูปเต็มนี้ได้เท่าไหร่หนึ่งนับเป็นหนึ่งนะคะ เขียนเลย หนึ่งแล้วใส่จุดเอาไว้ข้างหน้าถ้ารูปเต็มเอามาไว้ข้างหน้านะคะ หน้าจุดทศนิยมนะเห็นไหมรูปเต็มเอาไว้หน้าจุดทศนิยมจุดและทีนี้นับส่วนหนึ่ง สองเขียน สอง ทันไหมนับรูปเต็มก่อนแล้วใส่ไว้ข้างหน้าแล้วตามเครื่องหมายจุดทศนิยมแล้วก็ ตัวข้างหลังเป็นส่วนเห็นไหม จุดสอง อ่านว่า หนึ่งจุด สอง นี่คือวิธีการอ่านนะคะ อ่านข้างหน้าก่อนหนึ่งจุดสองเอาทีนี้ข้อที่สองบ้าง ข้อที่สองนับอะไรก่อน นับตัวเต็มก่อนใช่ไหมว่ามีกี่อัน หนึ่งสองสามมันมีสามอันถูกไหมคะนับที่มันเต็มนะคะเพราะฉะนั้นเขียนมาข้างหน้าเลยสามจุดตั้งเอาไว้ก่อน แล้วตัวข้างหลังก็ค่อยมานับอะไร นับเลยว่ามีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่จุด สี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นอ่านว่า อ่านตัวหน้าก่อนสามจุด สี่นั่นเอง อ่าต่อไปข้อที่ สาม อ่านตัวไหนก่อนอ่านตัวเต็มก่อนถูกไหมคะ หนึ่งสองเขียนเลย สองจุด แล้วทีนี้มานับข้างหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจุดแปดอ่านว่า อ่านตัวหน้าก่อนสอง จุดแปดเปิดหน้ายี่สิบสองนะคะทำเลยตรงนี้การบ้านนะ ทำได้แล้วใช่ไหม ทำต่อจากครูไนท์เลยนะ อ่ะยังไม่หมดค่ะการบ้านแต่หน้าเดียวได้ไงก็เดียวได้ยังไง เปิดหน้ายี่สิบสามต่อค่ะ ให้ระบายสีและ เมื่อกี้เมื่อกี้เขาระบายสีมาให้เราเปลี่ยนเป็นทศนิยมใช่ไหมต่อไปเขาให้ทศนิยมมาให้เราระบายสีหยิบสีขึ้นมาค่ะ อ่ะ สี่จุดห้า ทำยังไง ให้ทำตรงไหนก่อนทำตัวที่ ตัวเต็มก่อนตัวข้างหน้าคือตัวเต็มถูกไหม เพราะฉะนั้นเราระบายกี่ ตัวเต็มกี่อันสี่อัน ระบายเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ทันไหม ทันนะ เพราะว่าตัวข้างหน้าคือตัวเต็มนะคะ เนี่ยครูเขียนให้ดู ตัวเต็มระบายตัวเต็มครูก็คือระบายสีให้เต็มมาค่ะ เนี่ยข้างหน้าสี่เพราะฉะนั้น ข้างหลังคืออะไร ห้าไม่ใช่ระบายห้านะเพราะมันไม่ใช่ตัวเต็มแล้วคืออะไร ห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้านักเรียนจะเอาอะไรขึ้นจะระบายตรงไหนขึ้นก่อนก็ได้จะระบายสลับยังไงก็ได้แต่ข้างในต้องเป็นเท่าไหร่ห้าโอเคไหมคะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปทำมัน เนี่ย จุดห้าข้างหลังจะเป็นแบบนี้ วิธีการอ่านอ่านว่าอะไรกูบอกแล้วอ่านตัว ตรงข้างหน้าก่อนใช่ไหมอ่านว่า สี่จุดห้านั่นเอง โอเคไหม ต่อไป ครูจะพาทำข้อที่สามนะครูข้าม ข้อที่สาม สามจุดศูนย์ ตัวเต็มคือตัวไหนตัวข้างหน้าถูกไหมคะ ปึ๊บคือต้องระบายสีเท่าไหร่ สามเริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม แค่นี้เอง โอเคไหมคะ อ่ะแล้วทีนี้การบ้าน ได้นะคะ ลองไปฝึกระบายสีดูนะ อ่ะทีนี้มาดูรูปทศนิยมบ้างให้เขียนในรูปทศนิยม เจอแบบนี้บางคนไปไม่เป็นหรือผมจะเขียนยังไงครูมีวิธีค่ะวิธีง่ายง่ายสำหรับครูไนท์นะ อันดับแรกให้เขียนตัวข้างบนขึ้นมาก่อน เขียนตัวข้างบนขึ้นมาก่อนตัวข้างบนคืออะไร สามสิบหกถูกไหมคะ แล้วมันส่วนสิบใช่ไหมส่วนสิบเนี่ยเขาทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ถ้าเป็นส่วนสิบจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ นี่ ส่วนสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกในจะเริ่มแล้วนะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งถูกไหมถ้าเป็นส่วนสิบครูบอกแล้วให้เริ่มนับจาก หลังสุดคือหลังหกอะนับไปกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็คือหนึ่งครั้ง หนึ่งตำแหน่ง นับถอยหลัง หนึ่งครั้ง ดูนะ เริ่มจากตรงนี้นะจุดสตาร์ท หนึ่งแล้วใส่ จุด ทันไหม ก็จะได้ สามจุดหก อีกรอบหนึ่งมันเป็นส่วนสิบใช่ไหมแล้วมันเป็นส่วนสิบเหมือนกันหมดเลยเราก็ทำไมใส่ตัวข้างบนไว้ก่อน แล้วเรามาดูว่าส่วนสิบเนี่ยครูไนท์บอกแล้วว่าถ้าเป็นส่วนสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้เรานับถอยหลังหนึ่งครั้ง นับถอยหลังก็คือ ปุ๊บ นับให้มาให้หกมันตกลงมาข้างล่างด้วยนะเนี่ยหนึ่งแล้วใส่จุด โอเคไหมคะอ่ะต่อไปข้อที่สองใส่ตัวเลขมาก่อนใช่ไหมใส่อะไรใส่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่มาก่อนแล้วครูไนท์บอกแล้วว่านับถอยหลังหนึ่งครั้งใช่ไหมเพราะมันเป็นส่วนอะไรส่วนสิบเริ่มเลย หนึ่งแล้วใส่ จุด โอเคไหมคะ นับข้างหลังก่อนนะ นับหนึ่งอ้อมนะอ้อมสี่หนึ่งแล้วใส่จุด อ่ะต่อไปข้อที่สามมาดู สองร้อยแปดใส่มาก่อน แล้วมันส่วนอะไรส่วนสิบคุณได้บอกแล้วถ้าส่วนสิบทศนิยมกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งเพราะนั้น นับถอยหลังกี่ครั้งหนึ่งครั้ง นับเลย หนึ่งแล้วใส่จุดเห็นไหมครูจะอ้อมตัวเลขหนึ่งตัวพอดี ที่นี่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหมือนกันใส่อะไรใส่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วมันส่วนอะไรส่วนสิบเพราะฉะนั้นครูอ้อมหลังกี่ครั้ง หนึ่งครั้ง อ๋อผิดสี เริ่มนะจากห้านะเริ่มเลยนะ หนึ่งแล้วใส่ จุดนั่นเอง โอเคไหมคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะส่วนสิบ ส่วนสิบจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้นับถอยหลังหนึ่งครั้งจำไม่ดีนะ เดี๋ยวหน้าต่อไปมันจะเป็นสองตำแหน่งเอาหนึ่งตำแหน่งไปก่อนหนึ่งตำแหน่งนับถอยหลังหนึ่งครั้งนะคะ ต้องอ้อมตัวเลขนะเนี่ยอ้อมตัวเลขเดียวพอหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วใส่จุด โอเคไหมเดี๋ยวการบ้านครูจะเขียนโจทย์ให้ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะ เพราะว่าแค่นี้มันนิดเดียวเองเอาเพิ่มไปอีกนะ อ่านักเรียนคะการบ้านให้นักเรียนลอกโจทย์ลงไปในสมุดนะคะอันนี้ครูคิดเองให้นักเรียนฝึกทำเลยให้เขียนในรูปทศนิยมนะทำเหมือนหน้านี้ค่ะ หน้านี้ครูไนท์บอกแล้วว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนับถอยหลังหนึ่งครั้งใช่ไหม อ่า ลองไปฝึกนับถอยหลังดูนะคะ ให้ครูทวนอีกรอบหนึ่งไหม อ่ะลอกโจทย์ไปก่อน หยุดวิดีโอครูไนท์นะลอกโจทย์นะคะ ใส่สมุดนะไม่ต้องหาในไหนเลยไม่มีในไหนครูไนท์คิดโจทย์เองครูให้โจทย์เพิ่มนะคะ ดูว่านักเรียนได้ไหม อ่ะพอลอกเสร็จแล้ว ทวนอีกรอบหนึ่ง เอาโจทย์ยากมาเลยนะ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ส่วนสิบ แล้วส่วนสิบเนี่ยครูไนท์บอกแล้วว่าถ้าเป็นส่วนสิบมันจะเป็นส่วนสิบทศนิยมกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งถูกไหมเพราะฉะนั้นเรานับถอยหลังกี่ครั้งหนึ่งครั้งเริ่มจากขวามือนับอ้อมเลขหนึ่งเลขพอหนึ่งแล้วใส่จุด โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวการบ้านมีตรงไหนบ้าง อ่ะการบ้านนะคะ หน้ายี่สิบสองกับยี่สิบสามแล้วก็โจทย์ครูในห้าข้อ ใส่สมุดนะคะ เนี่ยไอโจทย์เนี่ยใส่สมุดนะ ครูบอกไปแล้วนะตั้งแต่ต้น เฉพาะห้าข้อนี้นะคะใส่สมุดที่เหลือทำใส่หนังสือนะ มาดูยี่สิบสองกันบางคนถ้าใครไม่ดูคลิปครูไนท์จะเริ่มบ่นเลยทันทีว่าน่าต้องต้องทำสามอย่างเลยเหรอคะครูไนท์ทำหน้ายี่สิบสองยี่สิบสามแล้วข้อห้าข้อนี่เลยเหรอดูให้ดี หน้ายี่สิบสองครูช่วยไปเยอะแล้วนะนักเรียนทำแค่ไหนนี่แค่ทำเพิ่มข้อสี่มาแต่ต้องลอกไม่หมดนะ เนี่ยทำเพิ่มให้ข้อสี่มาเองแล้วยี่สิบสามล่ะ ก็แค่ลอกเนี่ย ที่เหลือลอกคุณได้มาเลยทำเพิ่มแค่อะไรแค่สองข้อเนี่ย เนี่ยลอกมาเลยเนี่ย โอเคไหมคะอันนี้ไปใส่เอาเองนะ เนี่ยใส่เอง เอาเดี๋ยวใส่ให้นะ สามจุดศูนย์ อ่ะเนี่ยทำสองเนี่ย ทำเพิ่มแค่สองอันเนี่ยแต่ที่เหลือต้องลอกมาด้วยนะ แล้วก็อะไรคะ โจทย์ครูไนท์ห้าข้อนี้ ลอกลงไปในสมุดแล้วก็นับถอยหลังนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามได้นะคะ